สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่เพื่อนอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอน ซึ่งวันนี้นะครับพี่พี่เพื่อนซึ่งผมก็ มาดู องค์ราชานะ ซึ่งมาดูแลท่านนะ ซึ่งท่านก็แบบยังไงอะ ที่ผมได้ดูคลิปพี่เบิร์ดไปก็คือท่านได้โดนไอ้อะไรนะ ไอ้ห้อยเหรอหรือคนอดีตที่ท่านเคยสู้รบมาหรือสู้ด้วยกันมาแล้วก็แบบ ชาตินี้คือไอ้ห้อยหรือในห้อยนะ ซึ่งจะมา แค้นท่านองค์ราชานะพี่วินเพื่อนตอนนี้องค์ราชาคือบาดเจ็บมากอยู่ด้านล่างนะพี่วินเพื่อน ซึ่งไม่รู้ว่าองค์ราชาเป็นยังไงผมก็เอ้ยผมก็จะไปดูแลท่านนะพี่วินเพื่อนครับก็ก่อนที่จะไปผมต้องขอคนเล่นไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะพี่พี่เพื่อนก็ตอนนี้ผมก็แบบ เริ่มหายแล้วนะก็แบบยังพอมีน้ำมูกก็ได้กินยาจนเกือบจะหายโอเคจะเสียเวลาเลยพี่พี่เพื่อนไปกันดีกว่าครับ เอ้า มีกอลัมน์ด้วยนะ ก็มีองค์ราชานอนบาดเจ็บอยู่ ท่านครับอาการเป็นยังไงบ้างครับ กอลัมน์องค์ราชาเป็นยังไงบ้าง
ข้ายังไม่รู้เลย
กอลัมน์ก็ยังไม่รู้นะพี่พี่เพื่อน ก็คือกอลัมน์ก็ได้นวดให้องค์ราชานะ ซึ่งผมคิดว่าองค์ราชาน่าจะบาดเจ็บอย่างหนักนะพี่พี่เพื่อนคงน่าจะใช้วิชาอาคมแบบต่อสู้กันน่าดูเลยนะจนแบบองค์ราชาแย่เลยนะ อืม
คนที่ใช้วิชาใส่องค์ราชามันชื่อ ชื่ออะไร
ชื่อนายห้อยหรือไอ้ห้อย ทำไมกอลัม
มันเคยฆ่าเพื่อนข้าไว้คนหนึ่ง
ฮะ
มันฆ่าเพื่อนข้าไว้คนหนึ่ง
ได้ยินไหมพี่วินเพื่อนที่กอลัมบอก อ๋อ แล้วยังไงต่อกอลัม เดี๋ยวฝากดูแลผู้ใหญ่องค์ราชาก่อนนะเดี๋ยวมา ซึ่งผมก็ไปเอาเปมานะเพื่อจะคืนนี้จะลองนอนเฝ้าองค์ราชาดูนะพี่พี่เพื่อน นี้องค์ราชาก็แบบไม่พูดเลยพี่พี่เพื่อน คือนอนอย่างเดียวนะ ผมคิดว่าองค์ราชาน่าจะอาการแย่จริงๆนะพี่เพื่อน กอลัมแล้ววันนี้องค์ราชาเป็นยังไงบ้าง
เห็นเขาไม่ไหวเลยพี่
คือก็เขาก็ไม่ไหวนะกอลัมได้บอก คือเขาแย่เลยใช่ไหม
ใช่
แล้วเองกินอะไรยัง ฮะ
กินแล้ว
แล้วองค์ราชาล่ะ
องค์ราชา กินก่อนข้าอีก
อ๋อ
ให้เขากินก่อน
อ๋อ แล้วได้ให้องค์ราชากินยายัง
เขาเขากินเสร็จแล้ว
อ๋อ ก็คือวันนี้ผมก็ไม่อยู่นะ ผมก็ไปทำธุระผมนะพี่เพื่อนซึ่งผมก็ลงไปหาซื้อยานะ พวกยาแก้ไอยาแก้น้ำมูกอย่างเงี้ยนะพี่เพื่อน ก็ลงไปแล้วก็ขึ้นมาก็ได้ข่าวว่าองค์ราชาก็แบบบาดเจ็บเลย ไม่รู้ว่า ผมก็ลองไปถามพี่เบิร์ดดูแล้วก็ดูคลิปพี่เบิร์ดนะก็เป็น อะไรนะพี่พี่เพื่อนถ้าใครไม่เชื่อไปดูคลิปพี่เบิร์ดได้นะ แล้วในห้อยนั้นทำร้ายเพื่อนเองเหรอ
ใช่
มันฆ่าเพื่อนเองเหรอ
ใช่
คือเป็นอันที่โหดร้ายมากพี่วินเพื่อนครับ คือคนแบบนี้ไม่น่าไว้ได้นะน่าทำร้ายมันพี่วินเพื่อน ก็คือองค์ราชาก็อายุเยอะแล้วด้วยซึ่ง องค์ราชาผมคิดว่าน่าจะไปสู้จนตัวเองแบบบาดเจ็บ จนไม่ไหวแล้วก็ยังฝืนมันนะพี่วินเพื่อน ผมคิดว่าองค์ราชาน่าจะใช้วิชาหายตัวนะเลยจึงกลับมาถึงที่นี่ได้แล้วก็กลับมาพักผ่อนตรงที่นี่แล้วก็ได้สบายถ้า ผมคิดว่าองค์หญิงใหญ่รู้นะผมว่าองค์หญิงใหญ่คงน่าจะนั่งร้องไห้น่าดูเลยนะพี่เพื่อน ซึ่ง ผมก็มีกอลัมน์ที่คอยดูแลนะแล้วเองเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้ว
คือกอลัมน์ดีขึ้นแล้วนะพี่เพื่อน คือองค์ราชาก็มีไอบ้างนะ ก็ต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนนะที่แบบ ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้ดูผมก็ไม่สบายด้วยนะ บางทีผมก็แย่มากเลยบางทีก็แบบนอนอยู่ดีๆก็แบบ ปวดเมื่อยตัวปวดโน่นปวดนี่นะก็เห็นพี่ๆเพื่อนคอมเมนต์กันมาเยอะนะบอกว่าดูแลตัวเองด้วยนะผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่เป็นห่วงผมผมก็แบบดีใจนะ แต่ผมก็จะพยายามลงคลิปให้ดูกันนะครับ คอลัมน์ เอ็งนวดขาให้องค์ราชาหน่อยสิ ฝากดูแลองค์ราชาด้วยพอดีพี่แบบ ไม่ค่อยสบายอ่ะปวดหัวยังไงไม่รู้อ่ะ คือกอลัมน์อยู่กับผมผมก็ให้เปลี่ยนเสื้อผ้าประจำนะพี่พี่เพื่อนเพราะใส่แต่ชุดเดิมๆคือมันเหม็นนะ ก็คือกอลัมน์อยู่นี่ก็ได้อาบน้ำนะครับไม่ใช่แบบไม่ได้อาบน้ำนะทำไมผมกระเซาะกระเซิงจังผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมก็ให้สระผมนะผมก็บอกกอลัมน์ประจำนะว่าอาบน้ำสระผมด้วย ก็กอลัมน์ผมก็แบบ พาจะไปตัดผมอย่างนี้กอลัมน์ก็บอกว่าไม่เอา ปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละเท่แล้ว กอลัมน์บอกนะอันนี้ผมไม่ได้บอกตัวเองบอกด้วยอันเนี้ยผมก็บอกกอลัมน์มันไม่เท่นะเก็บไว้แบบนี้มันรำคาญผมก็ถามว่าไม่น่ารำคาญผมอ่ะ กอลัมน์ก็บอกไม่นะแบบอยู่ชินแล้ว แบบอยู่ในถ้ำจนชินละกอลัมน์บอกนะ ซึ่งผมก็จะ ไม่อะไรเขานะผมก็จะให้เขาอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นนะพี่ๆก็ให้อาบน้ำ แต่งตัวให้หาเสื้อผ้าให้ บางทีก็แบบออกไปข้างนอกเจอเสื้อผ้าแบบที่กอลัมน์พอจะใส่ได้ก็ซื้อมาให้อย่างเงี้ย พี่เพื่อน บางทีก็แบบไปข้างนอกอย่างนี้ก็พากอลัมน์ไปนะ ไม่ใช่ไม่พาไปนะพี่เพื่อนๆก็พาไปนะครับ แต่ตอนนี้องค์ราชาคือแย่มากเลย ไม่รู้ว่าองค์ราชาจะดีขึ้นไหมถ้าไม่ดีขึ้นผมคิดว่าพรุ่งนี้ผมจะลองชวนพี่เบิร์ตพาองค์ราชาไปโรงพยาบาลดูนะเพื่อจะไปดูว่าองค์ราชาเป็นไรนะพี่เพื่อน
ไม่ได้
ๆฮะ
ไม่ได้
เป็นไรอ่ะ
ไปหาหมอไม่ได้
ทำไม
มันไม่ปลอดภัย
แล้วพาไปหาพระอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้เหมือนกัน
อืม เองรู้ได้ไงว่าไม่ปลอดภัยกอลัม
ถ้าไป ไอ้เจ้าที่ฆ่าเพื่อนข้า มันจะตามไป
ฮะ
มันจะตามไปถึงข้าถึงนั่น
ใคร
ไอ้คนที่ฆ่าเพื่อนข้า
ไอ้นายห้อยอะนะ
ใช่
ก็คือกอลัมบอกว่าถ้าผมพาองค์ราชาไปโรงพยาบาลหรือไปหาพระอย่างเงี้ยพี่วินเพื่อนก็คือนายห้อยหรือไอ้ห้อยมันจะพาเอ้ยมันจะไปตามเอา องค์ผู้ใหญ่บ้านหรือองค์ราชาให้ได้เลยนะพี่วินเพื่อน ก็คือถ้าอยู่แบบนี้มันจะไม่มาเอาชีวิตองค์ราชาหรอกอลัม
ใช่
อ้าวแล้วทำไมมันไม่มาเอาอ่ะกอลัม อยากรู้
เพราะที่นี่องค์ราชา ได้วางคาถาไว้
คือวางกระถาบังตาใช่ไหม
ใช่
อ๋อ โอเค รู้แล้ว ก็ดูแลองค์ราชาแทนหน่อยนะ
ได้
ถ้าเองง่วงเองก็นอนก่อนเลย
ไม่เป็นไร
ไม่ไงเพื่อเองง่วงไง มีผ้าห่มใช่ไหม
นี่
โอเค ถ้าไม่มีจะได้หาให้ไง ก็คืนนี้ผมกับกอลัมก็จะนอนเฝ้าองค์ราชานะพี่พี่เพื่อน ก็โอเคครับพี่วินเพื่อนครับผมกับกอลัมขออนุญาตดูแลองค์ราชาก่อนนะพี่วินเพื่อนเดี๋ยวไว้เจอกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าโอเคครับพี่วินเพื่อนตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบ เที่ยงคืนละองค์ราชาก็มีลุกขึ้นมาเยี่ยวบ้างนะแล้วก็ลุกขึ้นมา กินน้ำแล้วก็ไอบ้างก็ผมกับองค์เอ้ยผมกับกอลัมก็แบบช่วยกันประคององค์ราชาแล้วก็ช่วยกันดูแลแบบเต็มที่แล้วนะคือ คงแบบผมคงไม่คิดว่าพี่ๆเพื่อนคงไม่ดราม่ากันแน่นะทำไมผมไม่ไปดูแลทำไมสั่งแต่กอลัมทำไมสั่งแต่เด็ก ซึ่งผมตอนนี้คือปวดหัวมากหัวหนัก นะผมก็บอกกอลัมแล้วมีอะไรองค์ราชาเป็นไร มาเรียกผมได้ก็ผมก็จะยินดีที่จะช่วยเสมอนะ ก็กอลัมก็บอกผมตลอดว่าไม่เป็นไรดูแลเองได้ผมบอกไม่เป็นไรเกรงใจก็กอลัมก็เมื่อกี้นะก็กอลัมมาเรียกผมแล้วก็ตอนนี้องค์ราชาก็ได้หลับไปแล้วนะพี่มิ่งเพื่อนซึ่ง ก็โอเคผมคิดว่าผมก็จะปิดไฟแล้วก็จะหลับแล้วนะพี่มิ่งเพื่อนก็ก่อนที่จะไปผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปถ้าผมไปทำคลิปที่ไหนผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ